ห้า สถานที่ที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจอผีกันมากที่สุด สถานที่อันดับแรกนั้นเป็นสถานที่ที่ใครๆก็มักจะไปกันตลอดในช่วงวันหยุดหรือวันธรรมดา เป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนมักที่จะชอบกันไปเดินเล่นไปมากัน ไม่ว่าจะไปซื้อของหรือไปเดินเล่น ผู้คนก็มักจะไปตรงสถานที่นี้กันก่อนเป็นอันดับแรกๆ ซึ่งอันดับแรกที่คนทำงานอาชีพเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมักจะเจอกันเป็นที่แรกๆก็คือ ห้างสรรพสินค้านี่เอง มีหลายๆเรื่องราวและเรื่องเล่าที่มีการพูดถึงกันเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทำงานแล้วเจอหน้าที่แห่งนี้ หากพูดถึงนั้นก็จะมีหลายๆห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพที่มักจะมีเรื่องผีเกิดขึ้น เพราะบางที่นั้นก็เคยมีการพูดถึงเรื่องของการเสียชีวิตของคนที่ตายในที่ห้างสรรพสินค้า บางคนก็กระโดดตึกลงมาเสียชีวิต หรือบางเรื่องก็พูดว่าห้างห้างนั้นถูกสร้างทับที่เก่าที่เคยเป็นสถานที่ที่ไม่ดีมาก่อน อาจจะเป็นพื้นที่ป่าช้า หรือที่เคยมีอดีตประมาณนั้น หรือบางที่ก็จะมีเรื่องเล่าของการตายของคนงานก่อสร้างที่ได้เสียชีวิตลงไปในขณะที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ จนทำให้กลายเป็นวิญญาณที่มาหลอกหลอนคนที่มาเดินหรือคนที่เฝ้ายามในตอนกลางคืนนั่นเอง นั่นจึงได้กลายเป็นสถานที่อันดับหนึ่งที่พี่ๆยามนั้นมักจะเจอกันบ่อยๆหลังจากห้างปิดนั่นเอง สถานที่อันดับสองที่มักจะมีการเจอกันบ่อยๆนั่นก็คือสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน เนอร์เซอรี่ หรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยต่างๆก็ต่างเป็นสถานที่ที่พี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมักจะเจอกันในยามกลางคืน สถานที่เหล่านี้นั้นในช่วงเวลากลางวันอาจจะดูไม่มีอะไรมาก เป็นสถานที่ที่มีนักเรียนเต็มไปหมด แต่พอมาถึงในช่วงเวลากลางคืนก็สามารถพูดได้เต็มปากว่า สถานที่เหล่านี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวมาก เพราะจะมีความมืดเป็นหลักเลย ซึ่งแต่ละมหาวิทยาลัยนั้นก็มักจะมีเรื่องเล่า ตำนานต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไปตามมหาลัยของตัวมันเอง เชื่อว่าใครหลายคนคนก็คงนึกภาพกันออกว่ามหาลัยหรือโรงเรียนในตอนกลางคืนนั้นจะน่ากลัวขนาดไหน และยิ่งมีเรื่องเกี่ยวกับตำนานที่มาคู่กับสถานที่นั้น ก็ยิ่งทวีคูณความน่ากลัวขึ้นไปอีก นั่นจึงไม่แปลกที่ว่าเหล่าผู้เฝ้ายามในเวลากลางคืนนั้นจะเจอกันอยู่บ่อยๆ สำหรับอันดับสามนั้นเป็นสถานที่ที่คนที่ทำงานในออฟฟิศ เหล่าพนักงานที่ทำงานในช่วงกลางวันเนี่ยต่างมักจะพูดกันว่าที่ออฟฟิศฉันเนี่ยมีผีดุมากนะ เพราะสถานที่ออฟฟิศในกรุงเทพนั้น มักจะเป็นตึกสูงใหญ่และมีอยู่หลายๆชั้นมาก จึงทำให้มีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันไป บางคนก็ต่างพูดกันว่าคนส่วนใหญ่นั้นมักจะพบเจอกับวิญญาณของพนักงานที่ได้เคยเสียชีวิตณที่แห่งนั้น หรืออาจจะเป็นวิญญาณของพนักงานก่อสร้างที่ได้เสียชีวิตไปเช่นกัน ที่วิญญาณของพวกเขาเหล่านี้นั้นมักจะออกมาให้เห็นกันในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะได้พบเจอนั้นก็คือคนที่เฝ้ายามในตอนกลางคืนนั่นเอง และส่วนใหญ่แล้วทุกครั้งที่ยามเดินขึ้นไปเช็คที่ออฟฟิศนั้นก็จะเจอใครบางคนเดินไปมา ทั้งๆที่ออฟฟิศได้ปิดไปแล้วอยู่บ่อยๆนั่นเอง สถานที่ที่เป็นที่นิยมที่จะเจอกันในอันดับสี่นั้น มันเป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนต่างคิดไม่ถึงกันว่าจะมาติดอันดับเป็นหนึ่งในห้าได้ เพราะมันไม่น่าจะใช่สถานที่ที่จะเจอได้ง่ายๆ นั่นก็คือสถานที่ที่เป็นสนามบิน แต่ก็ดันได้กลายมาติดเป็นหนึ่งในห้า เพราะได้เคยมีคนมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่เขานั้นเป็นคนเฝ้าสนามบินที่ต้องคอยเดินเช็คตามประตูต่างๆ แต่กลับต้องมาเจอกับสิ่งที่เขาไม่ต้องการจะเจอ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าที่สนามบินนั้นเคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อนหน้านี้ และสถานที่อันดับสุดท้ายที่เหล่ายามมักจะเจอกันเป็นอันดับสุดท้ายก็คือ ยามที่เฝ้าตามหมู่บ้านนั่นเอง อย่างที่รู้กันว่าหมู่บ้านต่างๆนั้นบางทีก็เอามาสร้างทับจากที่เก่า หรือบางที่ก็มีเรื่องของคนตายภายในบ้านเต็มไปหมด และในช่วงเวลากลางคืนนั้น พี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพวกเขาก็ต้องคอยปั่นจักรยานไปคอยเช็ครอบๆหมู่บ้าน เพื่อที่จะดูความปลอดภัย และนั่นก็ทำให้พวกเขาได้เจอดีกันมานักต่อนักแล้ว และอย่างที่หลายๆคนคงได้เคยดูหนังกัน เพราะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นพูดได้ว่ามักจะเป็นคนแรกๆที่เจอกันนั่นเอง
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ขอบคุณครับ